ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ สวัสดี วันนี้ผมจะมาเล่นฟรีไฟ ผมมี clan เป็นของตัวเองแล้วครับ นี่แหละครับ clan ของผมเองมันกากครับ มันกากมากโอเครอมันเริ่มนะครับ รอมันเริ่มเกมมาเลย กำลังจะเริ่มครับกำลังจะเริ่มมันกำลังจะเริ่มกูเร็วๆเข้าสิครับเร็วๆสิมันกำลังจะเริ่มเอ้ยเร็วๆเข้า โอเคเดี๋ยวผมจะไปไต่ rank ครับ เดี๋ยวผมขึ้น rank แดงเมื่อไหร่ผมจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูแนวเวอร์สายไฮไลท์ตึงๆนะครับผมไม่เอาผมชอบสายนักแข่งครับเฮีย โอเครอมันเริ่มนะครับเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแล้ว โอเคมันจะกำลังจะเริ่มนะครับ ดูมันกำลังจะเริ่มครับโอเคแล้วก็กลับมาสู่หน้าล็อบบี้ของโอเคเรามาเริ่มไปไต่ rank กันเลย มันจะเริ่มนะครับ จะไต่ rank แล้ว มันไปไต่ rank แล้วครับ จะไต่ rank แล้วโอเค3 2เอา1ไปเฮ้ยกูลืมผิดครับ ลืมผิดครับโอเคเดี๋ยวรอโอเคมันกำลังจะมานะครับรอมันก่อน รอมันก่อนครับ โอเครอมันก่อนรอมันก่อนเมื่อไหร่มันจะเริ่มมากูไม่อยากหายใจตอนพากย์เสียงว่ะ เมื่อไหร่มันจะเริ่มวะเมื่อไหร่มันจะเนี่ยเริ่มแล้วแต่โทรศัพท์กูค้างชิบหายก็ค้างแบบนี้เลยครับ ก็โทรศัพท์มันกากโคตรกากเฮ้ยไม่นะไม่นะโดดนี่โทรศัพท์แม่งโคตรกากจังวะเป็นที่อะไรไม่รู้ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมันโคตรกาก โคตรกากชิบหาย โอเคเพื่อนกำลังจะกระโดดร่มนะครับเดี๋ยวเราจะกระโดดตามเพื่อนไป กระโดดตามมันไปเลยครับไอ้เพื่อน โอเคนะครับมันกำลังจะมีคนมาอยู่แล้วเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโทรศัพท์ค้างว่ะดืดแบบนี้ใช่ไหมมันมีเสียงนะดืดแต่ทุกคนน่าจะไม่ได้ยินหรอกครับเพราะว่าผมปิดเสียงคลิปไปอยู่เพราะอะไรผมถึงเปลี่ยนปิดเสียงคลิปเพราะว่าผมไม่อยากได้ยินไอเสียงตืดน่าไม่อยากให้ท่านผู้ชมได้ยินว่ะ เอาเพื่อนทำไมมึงไม่มาช่วยกูวะเอ้ยทำไมไม่มาช่วยกู